Bensound.com.
สามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่ย้อนกลับไปชั่วโมงที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับตัวกลางของแสงใช่ไหมลูกเรายังอยู่ในเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะตอนอะไร
ตัวกลางโปร่งใส
กับ
ตัวแสง
ตัวกลางโปร่งใสเป็นยังไงมากั้นแสงที่ทำให้แสงผ่านไปได้ทั้งหมดเขาเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสภาษาอังกฤษคือ transparent medium ต่อมาตัวกลางโปร่งแสงภาษาอังกฤษคือ translucent medium ใช่ไหมคะตัวกลางโปร่งแสงคืออะไรลูกคือวัตถุที่มากั้นแสงมันเป็นยังไง ที่แสงผ่านวัตถุนั้นไปได้แค่บางส่วนไม่สามารถผ่านไปได้ทั้งหมดใช่ไหมครูกิฟต์มีกระดาษมาให้นักเรียนคนละหนึ่งแผ่นครูจะให้เด็กๆลองวาดเกี่ยวกับ สิ่งของที่คิดว่าแสงไม่สามารถทะลุผ่านสิ่งนั้นไปได้ ให้วาดคนละ3อย่าง ให้เวลา2 นาทีวัตถุหรือสิ่งของที่แสงไม่สามารถทะลุผ่านไปได้นอกเหนือจากที่เพื่อนพูดมามีอะไรอีกเลยคิดว่า
กำแพงครับ
กำแพง
ไม่ใช่ครับ
อ่ะไม่เป็นค่ะไม่ทันอะไรไม่ทันอะไร
ไม้
ไม้ทัดเหล็กยางลบเด็กๆพอจะเดาได้ไหมว่าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับอะไร Opaque object แปลว่า
วัตถุ
วัตถุทึบแสงนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับในหัวข้อเรื่องของวัตถุทึบแสง แล้วเด็กๆทราบไหมว่า ลักษณะของวัตถุทึบแสงควรเป็นยังไงใครตอบได้ยกมืออ่ะมืดไม่มีแสงออกมาจากวัตถุวันนี้เราต้องหาคำตอบด้วยการทดลองนะวันนี้มีกิจกรรมดีๆ เดี๋ยวครูกิฟต์นะคะจะพานักเรียนชั้นป .4 ทุกคนเนี่ยไปศึกษานอกห้องเรียนนะเราจะลงชุมชนกันรู้ไหมว่าในหมู่บ้านของเรามีอาชีพอะไร
ขายของ
อาชีพขายของอาชีพอะไรที่เป็นหลัก
ครับคมครับ
ๆเขาใช้คำว่าทอลูกทอโคมเช็ดเท้าวันนี้จะพาน้องป .4 ทุกคนเนี่ยไปดูคุณแม่เมฆเนาะคุณชื่อคุณแม่เมฆ นะคะ อาจจะเป็นผู้มาให้ความรู้ในเรื่องของการทอพรมเช็ดเท้าในหมู่บ้านนะคะไปดูเสร็จปุ๊บ ให้เด็กๆสังเกตว่า จากที่เราไปดูเราสามารถเอาวัสดุอะไร มาใช้ใน การทดลองของเราในหัวข้อวัตถุทึบแสง
Bensound.com.
วัตถุที่ครูกำหนดมาให้จะมีทั้งหมด 5 อย่างใช่ไหมคะ 5 อย่างแล้วครูจะให้นักเรียนสังเกตในรอบๆห้องเรียนของเรานี่แหละนะคะให้เลือกวัตถุที่คิดว่าเป็นวัตถุทึบแสงหรือเราไม่แน่ใจเราต้องการที่จะมาทำการทดสอบทดลองเราก็เลือกมาให้เลือกมากลุ่มละ5 อย่าง
Bensound.com.
ครูมีวัตถุมา5 อย่างและอีก5 อย่างให้นักเรียนไปหามาเองใช่ไหมลูกแล้วเรามานำวัตถุทั้ง10 ชนิดนี้มาวางกั้นแสงจากนั้นก็ใช้ตาของเราที่ส่องผ่านวัตถุว่าเนี่ยเราสามารถมองเห็นเปลวเทียนไขไหมผลปรากฏว่าจากที่ครูสังเกตแล้วก็ดูหลายๆกลุ่มแล้ว วัตถุที่เรานำมาเนี่ยมันมองเห็นเปลวเทียนไขไหมลูก
ไม่
มองไม่เห็นเลยทุกชนิดใช่ไหมคะที่ครูให้นำมาอ่ะดังนั้นไหนมาลองช่วยกันคิดสิลูกว่ามีอะไรบ้างที่เราทำการทดลองแล้วไม่สามารถมองเห็นเปลวเทียนไขได้เลยเนอะ
ยางลบ
ยางลบ
ไม่ทันเหล็ก
แต่มันท่านเล็ก
แก้วน้ำ
ไม่ผิดแก้วน้ำพลาสติกหนังสือ
หนังสือ ไม้กระดาษ
ไม้
กล่องกระดาษ
กล่องกระดาษลัง
Sound.com.
เกมของคุณครูชื่อเกมว่า
บิงโก
เคยเล่นไหม
ไม่เคย
เกมบิงโกของคุณครูหนึ่งแผ่นจะไม่ซ้ำกันนะคะ บิงโกนี้จะเป็นบิงโกเรื่องตัวกลางของแสงตอนวัตถุทึบแสงในรูปภาพนี้ ทั้งหมดจะมีอยู่9 ภาพใช่ไหมคะเป็นวัตถุทึบแสงทั้งหมดใช่ไหมลูกกติกาในการเล่นก็คือคุณครูจะแจกให้กับนักเรียนทุกคนแต่ละคนจะมีแผ่นบิงโก
ครับ
มีแผ่นบิงโกแล้วก็จะมีหมากบิงโก เราจะวางยังไงก็คือคุณครูกิฟต์จะมีฉลาก ทำคุณครูก็จะสุ่มขึ้นมาแล้วก็จะเปิดอ่านถ้าคุณครูอ่ เจอคำว่าแก้ว นะคะก็ให้เด็กวางหมากลงไปให้ตรงกับคำว่าแก้ว แก้วเราก็จะบอกพร้อมกับบอกภาษาอังกฤษ บอกคำอ่านว่ามันอ่านยังไงแล้วก็บอกความหมายพร้อมกันรับทราบ มาเรียงตามเส้นทะแยงสองแบบนี้กับแนวตั้งแนวนอนแบบนี้ แสดงว่าเราบิงโก โอเค Book book อะไร Book หนังสือ อาจจะกดตามดู B
B
W O K book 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 แปลว่าหนังสือ ตั้งแต่ต้นชั่วโมง คุณครูพาทำอะไรมาถึงปุ๊บทำแบนพิมพ์มันไกลไข่เข้ามาให้เสร็จทำอะไรต่อ
ทำงาน
ทำอะไร
จับฉลาก
จับฉลากแบ่งกลุ่มออกไปสามกลุ่ม จากนั้นก็ ทำใบบันทึกกิจกรรมใช่ไหมคะก่อนที่จะทำใบบันทึกกิจกรรมจำได้ไหมคุณครูพาไปไหน
ไปสำรวจ
ไปลงชุมชน ไปทำอะไรในชุมชน
ไปพรมเช็ดเท้า
ไปดูการทอพรมเช็ดเท้ากับแม่
แม่
ใช่ไหมคะแล้วทำการทดลองมีกี่วัตถุ
50
10วัตถุคุณครูกำหนดให้5วัตถุและอีก5วัตถุให้เด็กไปสำรวจในโรงเรียนแล้วก็หามานะคะจากนั้นก็เอา10วัตถุนี้ มากั้น แสง เพื่อที่จะ สังเกตว่าเรามองเห็นเปลวเทียนไขไหมผลปรากฏว่าเรามองเห็นเปลวเทียนไขไหม ไม่มองไม่เห็นเลยนะคะพอทำนี้เสร็จปุ๊บคุณครูพาเล่นเกมใน Word Wall ใช่ไหมคะเล่นเกมเสร็จแล้วอีกเกมนึงคือเกมอะไร บิงโกเกมใช่ไหมอันนี้สนุกไหม
สนุก
บิงโกเกมเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อ แผ่น
พับ
แผ่นพับ ใช่นะคะ อ่ะก่อนจะจากกันที่จะขึ้น คุณจะบอกกินข้าวแล้ว สนุกไหม
สนุก
ให้ทำอีกทำอีกไหม
ค่ะ
Bensound.com.